ต่อสายแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเช็ครอยพวกรอยรั่วตามท่อนะครับ
อันนั้นเรากดปุ่มสตาร์ทเลยไปดูปุ่มนั้นตรงไหน แล้วสวิตช์เปิดไว้ตั้งแต่แรก เปิดมันจะมีแล้ว
นี่นะครับ ตัวสวิตช์ของเขานะครับ
อันนั้นพี่เปิดเลยได้ไหม ก็ กี่องศา
28
น้ำจะไหลลงเรื่อยๆ
มันจะลดไปเรื่อยๆนะครับ นี้จะเป็นตัวสินค้า นะครับ ก็ตัวสินค้าก็ สภาพดีเลยนะครับ ไม่มีตัวบุบนะครับของตัวเครื่อง นี่จะเป็นท่อที่ต่อนะครับ ก็รออุณหภูมิไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะลดไปเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่28นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีตอน
ตอนกดสวิตช์สีเขียวมันจะ
อุณหภูมิลดนะครับ
ขึ้นนะ
แล้วก็ตอนแรกนะครับถ้าเรากด สวิตช์นะครับพอกดสวิตช์ปุ๊บ ต้องรอสักพักนะครับ แล้วเครื่องมันจะทำงานนะครับ จะให้ดูตอนอุณหภูมิมันลดไปแล้วนะครับนี่นะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิลดมาเหลือ22แล้วนะครับจากที่ถ่ายเมื่อกี้28นะครับ ก็น้ำเย็นแล้วนะครับมันลดเรื่อยๆนะครับ
ตั้งไว้ที่10 ตั้งไว้ที่10 องศา
เราตั้งไว้ที่10องศานะครับมันก็จะลดไปเรื่อยๆเนี่ยดูนี่นะครับเซตไว้ที่10นะครับ เป็นสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจะส่งครับ